ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มพามาสรุปเลข ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่30แล้วครับ30วันที่1ที่2วันที่1วันแรงงานเลขบ่ออกบอกวันที่2เนาะพี่น้องเนาะ ครับในชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ เอาชุดเต็มที่ปล่อยต่องวดนะพี่น้อง ล่างอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับ ครับ แคปไว้พี่น้องมักตัวใดกับพิจารณาเบิ่ง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปให้มันเหลือหน่อยหางลงทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ
อ่ะจดจัดเลย
เอาแล้วเนาะ
ครับผม อ่ะเอารถครับพี่น้องที่ เพราะว่าอากาศมันร้อนต้องใจร้อนจักหน่อย
กล้องสิดับก่อน
นะครับ
โดนบ่ได้พี่น้องเพราะว่าแดดร้อนหลาย
ครับโดนมาเลย ครับเดี๋ยว ตัดนะครับ
2 พฤษภาคม 2567สรุปโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ สูตรพ่อแต้มก็สิให้เบิ่งเด้อหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สูตรหลัก10ล่าง โอ้หลัก10บน นะครับ ครับนี่ครับ สูตรหลัก10บนเขามาแล้ว15 16งวดพี่น้อง งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 17 นะครับ912ก็มา98บ่พี่น้อง
ถ้าเป็นพวกกองผมนะ
ครับงวดนี้มันได้6 8 9นะครับ6 8 9แต่ว่าเก้าที่พ่อเตรียมบ่เอาดอกเพราะว่ามันมาแล้ว นะครับมันก็สิเหลืออยู่6กับ8นะครับ พ่อเตรียมจะเอา6กับ8นะครับเด้อ บน6กับ8 6กับ8พอเตรียมจะเอามาใส่1 2 3พี่น้อง ครับจะใส่สูตรนี้ 1 2 3พี่น้อง ครับก็สิมีตัวเน้นให้อยู่ จับแล้วมันก็จะได้6คู่เนาะพี่น้องเนาะ6คู่6ชุดนะครับ6 1 6 2 6 3 8 1 8 2 8 3นะครับ6ชุด
เฉพาะบนมันก็มาเตรียมครับ
บนอย่างเดียว
ครับ
ครับพ่อเตรียมเน้นให้ที่ติด2นะพี่น้องเด้อ พ่อเตรียมมัก2ครับ62กับ82เพราะว่าสูตรหนึ่งมันได้8 3กับ8งวดที่ผ่านมาก็มา8งวดนี้มันได้1กับ6นะครับ
นักไปทั้งหนึ่งพี่น้อง
มัก1เก่า
ครับ
มันนี้มันจะมีอีกสูตรหนึ่ง
16 18 5
สูตรนี้งวดที่ผ่านมาได้6กับ9ก็มา9งวดนี้มันได้9กับ2สังเกตเบิ่งออกแถวนี่พี่น้อง
มาสองแล้วพี่น้อง ครับ
2นี่แหละ พันที่2เลย
อันนี้คือลางเนาะครับ
บน
พอบน
อย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับ
อ๋อ62ครับพี่น้องกันไว้ เวียดนาม
เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ มานี่ ล่างนะครับ เตรียมเชื้อไว้นี่รถล่าง คือเก่าแล้วพี่น้องฟันที่7คือเก่าละแต่ว่าก็สิมี3 7คือเก่านะครับบ่เปลี่ยนแปลงเนาะ พอเตรียมบ่สนดับเด้อเขาจะว่า7ดับว่าซั่นพี่น้อง0นะพี่น้องเด้อหลัก10มันสิ0 2 3เนาะครับเนาะ0 0 7 2 7 3 7มันจะมี7กับ8แต่พี่น้องเลขล่าง7กับ8น่าจะมา1ตัวแต่ว่าส้นกันหลายก็คือ7นะครับ เอาพอเตรียมให้0 7 2 7 3 7นะพี่น้อง ฟันตัวเดียวเฉียนๆรถ
ระวัง07เด้อพี่น้อง
07มาเก่าพี่น้องเรียกบ่หลายหาง3หางนึง พอหลัก10มันได้0 0 2 3นะครับ สัดเจนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอเตรียมใส่ โลโก้จังหน่อยกัน ผมมาใส่โลโก้
ครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันไว้ครับผม เพื่อเครื่องร้อนมันดับเนาะครับเนาะอากาศมื้อนี้ 42 องศา ถึง 47 องศาครับผม เป็นตาย้านอีหลี ไปแล้วพี่น้องเครื่องนึงแล้ว ไปฟันผ้าแล้วพุ่นนะ <laughs> อัดคลิปอยู่ดีๆ <laughs> อันนั้นคือผ้าเย็นนะพี่น้องครับ อากาศนี่ร้อนเป็นตาย้านดีๆพี่น้อง FC ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆครับอยู่บ้าน ระมัดระวังขวดน้ำน้ำรถน้ำลาเก็บออกให้หมด
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องตรงๆไม่ต้องกลับ นะครับ
ครับพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมครับมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปครับผม ครับแนวทางนะครับเนาะของพ่อแต้ม ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนแบบเอียงๆจังสีนะพี่น้องครับต้องขอกราบประทานอภัยเดี๋ยวเครื่องดับก่อน
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อสรุปโค้งสุดท้ายพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ บนวิ่ง6กับ8ได้พี่น้องเด้อ6 1 6 2 6 3 8 1 8 2 8 3เน้น6 2 8 2พี่น้องตรงๆไม่ต้องกลับ ขับล่าง7 0 7 2 7 3 7 3 7คือเก่าพี่น้อง เอาผิดพลาดประการในพ่อแต้มกกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ มักสอบตัวเด็กก็ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอให้เฮงๆรวยๆ ทำกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไปพอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม